สวัสดีครับดีคา on YouTube ครับ วันนี้ดีคาอยู่ที่ Toyota Life ครับ เรามาติดตามโครงการของCommercial Japan Partnership Technology Corporation นะครับ หรือที่เรียกย่อๆว่า CJPT นะครับ ซึ่งวันนี้เขาจัดกิจกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเอเชียนะครับ โดยการนำเอาเทคโนโลยีที่เป็นไฮบริด เชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงผสมนะครับ หรือเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจนเทคโนโลยีเป็น fuel cell technology นะครับ หรือเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ที่เป็นทางเลือกที่เป็นกลางทางคาร์บอน ให้ นำมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ เพื่อให้สื่อมวลชนอย่างเรานะครับ ได้ร่วมทดสอบดูว่าเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับเชื้อเพลิงที่จะเอามาใช้กับรถยนต์หรือในชีวิตประจำวันต่างๆ นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ ขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวนะครับ หรือเป็นเชื้อเพลิงหรือไฟฟ้าไม่ต้องครับ ทุกวันนี้เชื้อเพลิงหรือสิ่งที่นำมาให้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มีสามารถทำให้เป็นกลางทางคาร์บอนได้ครับ มีเทคโนโลยีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับนะครับรถรุ่นต่างๆ ขนาดต่างๆ ไซส์ต่างๆ ที่ใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า 100%ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน หรือเป็น fuel cell หรืออื่นๆนะครับ ที่จะเป็นไฮบริด มีรถรุ่นไหนบ้าง โอ้โห ทั้งเล็กใหญ่กลาง รถโดยสารรถบัสแม้กระทั่งข้างหน้าเราซึ่งเป็นซุ้มอาหารนะครับ ก็ยังคงใช้เป็นระบบ การใช้ไฮโดรเจนในการ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วภายในครับมีข้อมูลข่าวสารต่างๆ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เป็นบูธนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ข้างในจะอธิบายให้เราฟังอย่างละเอียดอีกทีครับ ไปติดตามกันครับว่าผมจะไปขับ แล้วก็เข้าไปดูข้างใน ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่จะยกคุณภาพชีวิตชาวเอเชีย ด้วย ความเป็นกลางทางคาร์บอนกันครับ ตามมาครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พบกันในงานแสดงนวัตกรรมยานยนต์ เพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality Mobility Event นะครับ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่าง Commercial Japan Partnership Technologies Corporation หรือ CJPT กับบริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทยจำกัด
ครับหลังจากที่เมื่อสักครู่เรารู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ดีคาอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละคันครับว่า เทคโนโลยีใหม่ที่เป็นคาร์บอนเป็นกลางเนี่ยนะครับในแต่ละอย่างเครื่องยนต์แต่ละอย่างหรือต้นกำลังแต่ละรูปแบบเนี่ย เขาเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างอย่างคันแรกที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับเป็นรถ จะเรียกว่าเป็นรถบัสของโตโยต้าก็ได้นะครับที่จะเป็น ต้นกำลังก็จะเป็นเครื่องยนต์ FCEV นะครับอันนี้ก็คือ fuel cell นะครับก็คือใช้ไฮโดรเจนนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปพลังงานให้เป็นพลังงานไฟฟ้าไปขับมอเตอร์ดูภายนอกรอบๆกันก่อนนะครับ รูปทรงรูปร่างนะครับก็จะไม่ต่างกับรถที่เราเคยใช้เห็นกันพบเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเรื่องของขุมพลังเรื่องของช่วงล่างเรื่องของการกักเก็บพลังงานนะครับก็จะอยู่ที่ด้านล่างที่เป็นช่วงระหว่างแชสซิสนะครับซึ่งจะมีโครงสร้างที่ ไม่ได้แตกต่างจากรถปัจจุบันมากนักนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตำแหน่งตรงคนขับนะครับเป็นอย่างไรกันครับ ผมยังเป็นสื่อมวลชนอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนอาชีพเป็นคนขับรถบัสนะครับ ก็ตำแหน่งที่นั่งของคนขับนะครับทุกอย่างนะครับก็จะคงเหมือน กับเราขับรถไฟฟ้าหรือรถบัสทั่วๆไปแหละครับ มีคันเร่งมีเกียร์นะครับมีเบรกมือแล้วก็ตัวนี้เป็นรถโดยสารนะครับก็จะมีกล้องที่เอาไว้ดูภายในนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันครับว่าเป็นรถอะไรถ้าเป็นรถบรรทุกเขาจะวิ่งได้ไหมกับเชื้อเพลิง fuel cell ครับตามมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ รูปแบบของรถนะครับอย่างที่บอกครับ ต้นกำลังหรือขุมพลังงานทดแทนเหล่านี้จะถูกเลือกนำมาใช้ให้มันเหมาะกับรถที่เป็นประเภทของรถนะครับแล้วก็พื้นที่ของการใช้งานที่เขาจะมีทรัพยากรอยู่นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นระดับรถที่หรูๆหน่อยนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันก็จะ มี fuel cell สามารถใช้ได้นะครับก็เป็นพลังงานไฟฟ้าทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นต้นกำเนิดนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่า หมดนี้ครับก็คือจะเป็น station สำหรับการชาร์จนะครับเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฮโดรเจนที่เราเรียกว่าเป็น bio นะฮะได้มาจากชีวมวลนะครับเป็นก๊าซชีวมวลนะครับที่ถูกแยกออกมาแล้วก็เก็บมาอยู่ใน storage เพื่อที่จะรอการชาร์จเข้าไปที่ตัวรถนะครับ และที่เราเห็นอยู่ข้างหลัง ก็จะเป็น mobile นะครับ เป็น mobile hydrogen station ซึ่งก็จะเป็นรถที่เป็นเหมือนกับรถแท้งนะครับ เป็นรถแท้งไฮโดรเจนสำหรับเคลื่อนที่ไปตั้งสถานีการประจุไฮโดรเจนให้กับรถที่เป็น fuel cell ทั่วๆไปนะครับ ที่จะมาสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เน้นไปที่ระบบความปลอดภัย เราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าไฮโดรเจนมีแรงดันสูง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมันผ่านกระบวนการคิดและไตร่ตรองออกมาจากค่ายรถยนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งร่วมมือกันนะครับ ก็จะนำมาซึ่งความปลอดภัยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถบรรทุกหน้าตาเป็นยังไงครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็เป็นรถ 10 ล้อนะครับ รถบรรทุกขนาดใหญ่เลยที่ งาน FCEV นะครับเป็น Zero Emission นะครับ นั่นก็คือเป็นรถที่เติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเข้าไป แล้วเปลี่ยนรูปพลังงานให้เป็นไฟฟ้า เอาไปขับมอเตอร์ที่ล้อนะครับ รูปแบบของรถดูจากภายนอกแล้ว ไม่มีอะไรแตกต่างจากรถบรรทุกที่เราใช้งานกันอยู่ทั่วๆไปเลยนะครับ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจครับ อยู่ใต้ท้องรถ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามองลึกเข้าไปนะครับ เราจะไม่เห็นเพลาส่งกำลังนะครับ นอกจากมอเตอร์นะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยฮะที่แขวนอยู่นะครับ ระหว่างเพลาขับเคลื่อนนะครับ จะเป็นเพลาหน้าหรือ ตัวหลังหรือตัวหน้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอื่นๆที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ หรือที่เป็น เครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าที่เราเรียกว่า fuel cell นั้นนะครับ ก็จะอยู่ส่วนกลางของตัวรถนะครับ ซึ่งถูก ปิดไว้อย่างมิดชิดนะครับ แล้วก็มีการป้องกันเป็นอย่างดีนะครับ และนี่ก็คือ กับรถบรรทุกขนาดหนักนะครับ รถไฟฟ้าแบบนี้จากที่ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่ตอนที่ ช่างภาพกำลังขึ้นไปถ่ายอยู่นะครับ ก็คือรถบรรทุกแบบนี้เมื่อ เปรียบเทียบกับรถบรรทุกที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลในระดับเดียวกันแล้วนะครับ การใช้งานจะมีระยะทางการวิ่งที่มากกว่าถึง 200 กิโลเมตรนะครับ แรงบิดของการขึ้นเขาลงเขานั้นเท่าที่สอบถามในบ้านเรานะครับ ไม่มีปัญหาครับผ่านการ ทดสอบการทดลองมาแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือมันมีจุดที่น่าจะต้องระวังอยู่จุดหนึ่งก็คือ ลักษณะของการปีนทางลาดของรถที่เป็นรถบรรทุกนะครับ ตอนนี้นะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการที่จะทำยังไงเวลาที่มันมีความร้อนสะสมเยอะๆนะครับ มอเตอร์จะทอนกำลังลงนะครับ ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดอ่อนแค่จุดเดียวเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าในรถบรรทุกเล็กมีไหมครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่รถบรรทุกขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็บ้านเราก็เรียก 6 ล้อแล้วฮะนะครับ ก็คือเป็นเชื้อเพลิงแบบ fuel cell เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น low emission เพียงแค่ว่าการออกแบบโครงสร้างด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นระบบของการขับเคลื่อนนั้น ก็จะผิดแปลกแตกต่างไปจากตัวที่เป็นตัวรถบรรทุกขนาดใหญ่เป็น 10 ล้อนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น รูปแบบของการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนขุมพลังหรือทางเลือกของ Zero Emission ที่เอามาใช้นั้นไม่ได้แตกต่างครับ เทคโนโลยีเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูว่านอกจากรถบรรทุกใหญ่รถบรรทุกเล็กแล้วนะครับ ยังมีอะไรอีก มีไฮไลท์ให้ดูอีก คันหนึ่งครับ เอ๊ะ แล้วเราก็มาเห็นนี่ครับ อะไรเอ่ย Toyota Hilux Revo ครับ คันนี้ไม่ธรรมดาครับ เป็นแบตเตอรี่ 100% เป็น Revo BEV นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสมากครับว่าจะมาไหมมาเมื่อไหร่ในบ้านเรา ลองดูกันรอบๆกันก่อนนะครับ วันนี้เราพาทัวร์ดูใกล้ๆ แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็พาไปนั่งดูรอบหนึ่งแล้วนะครับ ลองดูครับว่าไอ้เจ้า Revo BEV นี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ช่องเติมแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่จริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกนะฮะอันนี้ช่องประจุแบตเตอรี่ครับ มี2รูปแบบของการชาร์จนะครับ เป็น มีทั้ง Quick Charge นะครับ แล้วก็ Normal Charge นะครับ ปิดเรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้า กิวหน้านะครับ ช่องรับลมไม่มีแล้วครับ จริงๆ อยากจะเปิดฝากระโปรงนะครับ แต่พอดีเจ้าหน้าที่เขาไม่ อนุญาตให้เราเปิดนะครับ เราก็ดูได้แค่ภายนอกนะครับ และที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า ระบบการส่งกำลังและการขับเคลื่อนที่ด้านล่างรวมทั้งแบตเตอรี่แพ็คอยู่ในหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไรก้มลงดูครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่แพ็คนะครับแล้วก็จะมีระบบการป้องกันค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบขับเคลื่อนด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับ จุดไฮไลท์สำคัญที่เราอยากรู้มากเลยก็คือว่า Toyota วางรูปแบบของการส่งกำลังด้วยมอเตอร์ไว้แบบไหนกับเจ้า Revo BEV คันนี้ลองดูครับที่ด้านล่างครับ เราจะเห็นมอเตอร์ลูกใหญ่มากนะครับ ต่อตรงกับเพลาขับเลยครับ มีเกียร์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่อยู่ที่ไหนครับ ขยับด้านหน้าของเจ้า มอเตอร์ไปนะครับ อยู่ใต้ท้องตำแหน่งเดิมคือถังน้ำมันนะครับ ก็จะมีชุดแพ็คของแบตเตอรี่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีระบบการป้องกันที่ด้านล่างนะครับ เพื่อป้องกันแพ็คแบตเตอรี่อีกครั้งอีกทีหนึ่งนะฮะทำให้เราได้พื้นที่กระบะกลับมาเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพียงแค่ว่าการขับขี่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแค่นั้นเองครับ ในเรื่องของด้านล่าง ตัวนี้ยังคงเป็น prototype อยู่นะครับ ยังไม่ ทำเพื่อออกจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ Toyota กำลังทดสอบขับขี่กันอยู่ครับว่าจะใช้งานได้ดีคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยครับ ส่วนคันนี้ในรูปแบบของเที่ยวนะครับ การทำธุรกิจแท็กซี่นะครับ ก็จะเป็น ไทยแท็กซี่ครับเป็นรูปแบบของ ไฮบริดเทคโนโลยีนะครับซึ่ง ก็จะมีรูปแบบการจัดวางขุมพลังและต้นกำเนิดของพลังงาน ให้สามารถยืดหยุ่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฮโดรเจนหรือ LPG หรือเป็นพลังงานร่วมนะครับเป็นไฮบริดนะครับแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่ผมพูดมานั้นเทคโนโลยีทำได้ครับและที่ลืมไม่ได้อีกหนึ่งคันนะครับขนาดเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้ส่วนตัวหรืออะไรก็ได้นะครับ Suzuki Every นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานทางเลือกที่เป็น Zero Emission เช่นเดียวกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินบาร์บีคิวซึ่งผ่านการ grill โดยไฮโดรเจนครับมาดูกันว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงครับ โอเคครับเห็นไหมฮะรุ่นครับ เตาย่าง บาร์บีคิวแบบใช้ก๊าซไฮโดรเจนนะครับ มันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงหรือว่ามีหลักการทำงานแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ อีกตัวหนึ่งครับมาตามมาครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่
ได้ครับเชิญครับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยแนะนำเราครับว่าเป็นยังไงครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
โอเคสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับและนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ของ
สวัสดีครับ
จุดนี้นะครับเราจะมาขออนุญาตขอความรู้นิดนึงครับ
สวัสดีครับ ได้ครับเชิญครับ
กับ เครื่องอะไรนะเครื่องย่างไฮโดรเจนนะพี่
เครื่องย่างไฮโดรเจน ก๊าซไฮโดรเจนใช่ครับ
มันมีหลักการทำงานยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงไหนลองพี่ลองเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับก็เบื้องต้นก่อนที่มาของก๊าซไฮโดรเจนก็เพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ ก๊าซที่มันไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ
อ๋อเป็น Zero Emission
เป็น zero emission ใช่ก็เลยเป็นที่มาของไฮโดรเจนนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ย หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าไฮโดรเจนนี่ใช้ได้กับรถยนต์อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้มันแพร่หลาย
ใช่ครับ เนี่ย
นะครับจุดนี้อยากจะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วในการใช้ในครัวเรือนก็สามารถทำได้เนาะทีนี้ที่มาเนี่ย
ครับอ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นใช่ไหมมันเป็นชีวมวลป่ะ
มันจะ เริ่มจากชีวมวลก่อน
อ๋อ
ชีวมวลเพราะว่าไฮโดรเจนมันทำได้หลายวิธีก็วิธีที่เราใช้อยู่ที่นี่นะฮะตอนนี้คือใช้ชีวมวล
อืม อ๋อแล้วมาแยกเอาเป็นไฮโดรเจนออกมา
นะครับ แล้วส่งไปที่ญี่ปุ่นแล้วแยกไฮโดรเจนแล้วส่งกลับมาใช้ที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่ยังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถน่าจะแยกได้นะครับ
อืม ครับผมอืม อืมครับ
ก็ได้เป็นไฮโดรเจนมาก็บรรจุใส่ถังที่จะเห็นไกลๆนู่นนะ
นู่นนะในที่กองไว้นู่นนะครับ
ที่คลุมผ้าไว้อยู่
ที่คลุมผ้าไว้ฮะ
ครับก็
เป็น rack เก็บไฮโดรเจนเป็น storage นะครับ
ใช่ก็จะเก็บไฮโดรเจนแล้วก็ไหลมาตามท่อเนาะ
ครับผม ครับ
ลดความดันมาเรื่อยๆ
ครับ
จนมาเข้าตัว girder ตรงนี้
ตรงนี้แล้วระบบความปลอดภัยที่ใช้อยู่ในนี้ครับ
ระบบตรงนี้เนี่ยมันจะมี2ระบบความปลอดภัยระบบแรกคือ
ครับ
ถ้าดูครับมันจะมี ตรง girder มันจะมีรูเล็กๆให้ก๊าซมันโป่งมานะฮะแล้วก็
เห็นไหมครับเป็นรูเล็กๆครับ
เหมือนหลักการก๊าซ
ครับ
เตาทั่วไปก็จะมีจุด
เตาทั่วไปมีที่จุด
ประกายไฟปึ้งไฟก็จะลุก
ครับ
นะฮะแต่ประเด็นคือว่าถ้าไฟมันดับเนี่ยตัวไฮโดรเจนมันจะไม่เผาไหม้จะเกิดอันตรายดังนั้นระบบความปลอดภัยแรกคือมันจะมีเซ็นเซอร์จับว่า
ครับ
ไฟดับหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไฟดับเกินสักประมาณ5วินาทีเนี่ย
ครับ
มันจะตัดก๊าซไฮโดรเจนเลย ป้องกันไม่ให้ก๊าซมันรั่วออกมาควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์
อืม ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ครับผม
นะครับอันแรกคือระบบป้องกันเวลาไฟดับนะครับอันที่สองคือ
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่บางทีอาจจะมีไฟมันไหลย้อนเข้าไปได้ใช่ไหมไหลย้อนไปตามท่อปุ๊บ
ครับ อืม
มันทำให้เกิดอันตรายได้นั้นวิธีการก็คือว่า
ครับ
ขนาดรูตัวนี้ครับ ซึ่งอาจจะบอกตัวเลขไม่ได้เนาะขนาดรูเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ไฟไม่ไหลย้อนกลับอันดับแรกก่อน
อ๋อไหลออกได้ทางเดียว
ใช่ใช่ที่มันเล็กใช่มันกัน backfire ได้
กัน backfire อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันไหลไปจริงๆมันไหลไปจริงๆนะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว ตรงนู้นมันจะมีวาล์
ครับ
วที่ว่าไฟ
อ๋อ
ไหลไปปุ๊บถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะตัดไฮโดรเจน
เป็น fuel plug
เป็น fuel plug ใช่เพื่อไม่ให้มันไปถึงตัวถังใหญ่
อ่าครับ อ๋อครับผม
นั้นตัวนี้จะมีสองระบบก็คือ
ครับ
จับว่าไฟไม่ติด
ครับผม
การเผาไหม้ไม่เกิดกับป้องกันไฟที่มันไหลย้อนกลับเข้าไปอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็สองระบบความปลอดภัย
อ๋อครับผมอืม
นะครับ
ครับผมครับเห็นไหมฮะไฮโดรเจนนะครับนอกจากจะเอามาใช้กับยานยนต์ได้แล้วนะครับหรือใช้กับอุตสาหกรรมอื่นๆแล้วในบ้านเราก็ใช้ได้นะครับเพียงแค่วันนี้นะครับเป็นวันสตาร์ทของการ low emission ของชาวเอเชียในบ้านเรานะครับโดยทีมงานของอะไรนะพี่ CIPT ใช่ไหมครับเป็นการร่วมมือกันของผู้ผลิตรถยนต์ในบ้านเราหลายค่ายนะครับที่นำเทคโนโลยีนี้มา
โตโยต้าครับ
นอกจาก การเอามาใช้ในบ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ข้างในเนี่ยมีอะไรให้เราดูอีกตามกันมาเลยครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
เชิญครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตามมาเลยครับ อย่างที่บอกครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับก็สามารถใช้ได้อย่างคันนี้ก็เป็น Daihatsu Dijet นะครับ Daihatsu Hijet นะครับซึ่งก็จะเป็น small van นะครับของ Daihatsu นี่ก็จะเป็นพลังงานทางเลือกเช่นเดียวกันนะครับสามารถปรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเหมาะครับกับการใช้งานในบ้านเราเข้าตรอกซอกซอยแคบๆเล็กๆนะครับคันนี้นะครับผมว่าเหมาะกับการ commercial เพราะว่าเขาคือ Toyota ซึ่งเป็นระบบไฮบริดนะครับซึ่งก็สามารถเลือกใช้พลังงานได้ทั้ง LPG หรือไฮโดรเจน EV นะครับ HEV ครับไฮโดรเจน EV ที่ได้จากไฮโดรเจนนะครับนั่นหมายความว่าเขาก็เป็น fuel cell อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้ยังเป็นแท็กซี่ concept ของ Toyota อยู่นะครับลองดูครับว่าภายนอกหน้าตาน่าใช้นะครับไปดูภายในครับว่ากว้างขวางแค่ไหน โอเคเห็นไหมครับการออกแบบดีไซน์ของรถ Toyota นะครับจะคำนึงถึงผู้ใช้ทั้ง ทุกเพศทุกวัยแม้กระทั่งผู้พิการนะครับซึ่งก็จะมี ทางลาดนะครับสำหรับรถเข็นนะครับเวลาที่ มีผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้พิการที่ใช้รถเข็นก็สามารถที่จะเข็นขึ้นไปจอดแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าห้องเก็บสัมภาระมากน้อยแค่ไหนครับ เหมาะครับกับการเป็นแท็กซี่สนามบินนะครับ ดูครับห้องเก็บของสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเก็บกระเป๋าได้หลายใบมากครับและที่สำคัญพลังงานที่ใช้นะครับเป็น Zero Emission ครับไปดูสุดท้ายครับว่านอกจากรถที่ออกแบบมาให้ใช้งานในชีวิตประจำวันหลากหลายรูปแบบแล้วในกิจกรรมที่เป็นเราเรียกว่ากิจกรรมนันทนาการนั้น ยังมีการออกแบบพลังงานแบบ Zero Emission มาใช้ไหมนะครับ นั่นก็คือที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็จะเป็น Yamaha H2 นะครับ เป็น ROV นะครับ เป็นรถ buggy ซึ่งใช้พลังงานที่เราเรียกว่าเป็นไฮโดรเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ fuel cell นะครับ เป็นการเอาไฮโดรเจนเข้าไป เผาไหม้ในห้องเผาไหม้นะครับ ในกระบอกสูบใช้ไฮโดรเจนแทนเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลว ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับออกแบบมาแล้วก็ใช้งานทดสอบทดลองอยู่นะครับ และมาดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือเป็น generator นะครับของไฮโดรเจนนะครับ ก็คือ ในดีไซน์ของการออกแบบก็คือการฉีดเอาไฮโดรเจนเข้าไปในห้องเผาไหม้แทนการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วมีการจุดระเบิดทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนกับการจ่ายน้ำมันเข้าไปเลยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฮโดรเจนแน่นอนครับ ตัวนี้ปลอดภัยไหมปลอดภัยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยกับเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันครับ และทั้งหมดทั้งปวงที่ Dcar Magazine ใน D Car on YouTube พามาทัวร์ครั้งนี้นะครับ ในเทปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่แน่นอนครับ ว่ามันเป็นการปักหมุดของ Zero Emission ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียหรือบ้านเรานะครับ แน่นอนเราต้องภูมิใจว่าบ้านเราเป็นที่แรกที่โปรเจกต์นี้ถูกปักธงนะครับ และทั้งหมดทั้งปวงที่ผมพามาทดสอบทดลองขับขี่หรือเดินดูเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากความร่วมมือของ Commercial Japan Partnership Technology Corporation นะครับ ซึ่งร่วมมือกันที่จะออกแบบยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเอเชียนะครับ โดยการทำให้มีความเป็นกลางทางคาร์บอน นั่นคือ Set Zero Emission ครับ ที่นี่ครับกับ D Car on YouTube ครับ ติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนว่าเทปหน้าเราจะพาไปดูคลิปอะไรที่มีประโยชน์แบบนี้กันอีก ติดตามได้ครับสำหรับเทปนี้ผมลาไปกับมุมนี้นะครับ สวยๆ กับรถ ROV ซึ่งเป็นอีกหนึ่งยานยนต์นันทนาการที่เป็น Zero Emission เทปนี้สวัสดีครับ